จบงานในตัวเองของจริงพระเอกมากความสามารถกองทัพพีครับบทหม่อมหลวงอศิระจุฑาเทพ แล้วอินจัดขอควบรับหน้าที่แต่งเพลงประกอบเองแถมร้องเองด้วยซะเลย กับเพลงชื่อฟ้า ตรงตัวนางเอกฟ้าดุจอัปสรสาวมิ้นท์รวี แทนความรู้สึกเหงาหรือคิดถึงใครสักคน แค่แหงนคอมองฟ้าเพื่อส่งความรู้สึกถึงเธอเรียกว่าคลั่งรักแบบเกินร้อย งานนี้ผู้จัดพี่จ๋ายศินีมาให้กำลังใจถึงหน้าห้องอัดชันเดเรียมิวสิกพร้อมการันตีเพลงดีเพราะมากเตรียมฟินอินไปกับความรักของหม่อมหลวงอศิระจุฑาเทพในดุจอัปสรค่ะ
จริงพี่อ่ะชอบเพลงนี้ตั้งแต่ตอนที่เขาส่ง demo ให้ฟังแล้วยิ่งพอวันนี้มาฟังเขาอัดอ่ะเรารู้สึกว่ามันเป็นเพลงที่ภาพละครดุจอัปสรขึ้นมา มันมาจากความรู้สึกของของตัวพระเอกจริงๆ
ท่อนฟ้ามาในช่วงประมาณแบบเที่ยงคืนตีหนึ่งพี่ก็เลยอัดมาในโทรศัพท์ครับแล้วก็อัดแค่ท่อนเนี้ย ท่อนฟ้าแล้วหลังจากนั้นมันก็มาเรื่อยๆพีคร้องไปเมื่อกี้แล้วก็นึกในใจว่าทำไมพี่ต้องแต่งเพลงมันยากขนาดนี้
เออ จริงแล้วเขาก็ไม่หยุดนางจี้ทุกจุด
ครับ ใช่
จี้ทุกจุดจริงๆ
มันต้องต้องละเอียดต้องละเอียดครับอะไรแบบนี้
อืมเขาอินมากจริงๆเขาเป็นคนเต็มที่เวลาเล่นละครเขาก็เต็มที่
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับละครเรื่องดุจอัปสรรวมถึงทั้งเพลงฟ้าด้วย